สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูของหายากนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดตัดทางรถไฟถนนกรุงเทพนนทบุรีนะครับ
พี่ใช่จ่าบอล
ก็จะมีคุณปู่ลากรถบตยนะผ่านจุดตัด
ใช่ใช่ใช่
เป็นขบวนรถพิเศษสินค้าที่สองสี่หนึ่งสี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณปู่ จี อี เค ทำขบวนพิเศษสินค้าสองสี่หนึ่งสี่ ผ่านจุดตัดถนนกรุงเทพนนทบุรีนะ มาแล้วครับก็ได้ยินเสียงคุณปู่นะ ผ่านเข้าโค้งมาแล้วนะครับ สำหรับขบวนสองสี่หนึ่งสี่นะต้นทางต้นสำโรงปลายทางชุมทางบางซื่อนะ ริ้วขบวนเนี่ยก็เป็นรถจักร จี อี เค แล้วก็ลากรถบตย ปิดท้ายด้วยพอหอนะ ถือได้ว่าเป็นอะไรที่หายากนะครับผม รถบตยนานๆจะมีให้เห็น สุดยอดนะคลิปนี้ ผ่านโค้งมาแล้วครับ ผ่านจุดตัดกรุงเทพนนทบุรี เร่งเครื่องเต็มที่สุดยอด สวยงามนะครับบตย รถโบกี้ตู้ใหญ่ ปิดท้ายสองพอหอนะ นี่ครับก็ผ่านที่อยู่รถบางซ่อนนะ แล้วก็จะเข้าสู่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อ ก็เป็นตู้สำหรับไว้บรรทุกสินค้านะเดี๋ยวนี้โอ้ถ้าจะหาได้ไม่ไม่เจอแล้ว ก็มาถ่ายเก็บไว้ดูนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ